Conversation with God สนทนากับพระเจ้า n e w l d o n n l l w ว l l เ,เล่มหนึ่งบทนำคุณกำลังจะมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาคุณกำลังจะได้สนทนากับพระเจ้าใช่ผมรู้มันเป็นไปไม่ได้คุณอาจคิดวงเล็บเปิดหรือถูกสอนวงเล็บปิด ว่าเป็นไปไม่ได้คนเราอาจพูดถึงพระเจ้าแต่ไม่ใช่พูดกับพระเจ้าหมายถึงว่าพระเจ้าจะไม่พูดตอบกลับมาแน่ๆถูกไหมอย่างน้อยก็ไม่ใช่แบบที่เราสนทนากันตามปกติทุกเมื่อเชื่อวันอย่างนี้ผมเองก็คิดแบบนั้นจากนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เกิดขึ้นกับผมผมหมายความตามนั้นจริงๆ ผมไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นแต่มันเกิดขึ้นกับผมและในการอ่านของคุณมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันโดยเหตุว่าเราทั้งหลายจะถูกนำพาสู่จัดจัจจะที่เราพร้อมชีวิตผมคงง่ายขึ้นกว่านี้มากหากผมเก็บงํำเรื่องนี้ไว้แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่มันเกิดขึ้นกับผมและไม่ว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้ผมเกิดความไม่สะดวกอย่างไร วงเล็บเปิดเช่นถูกหาว่าเป็นพวกดูหมิ่นพระเจ้านักต้มตุนคนหลอกลวงเพราะไม่ได้ใช้ชีวิตตามความเชื่อนี้ในอดีตหรือที่ร้ายกว่าน,นั้นคือถูกหาว่าเป็นผู้สั์สิทธิ์วงเล็บปิดก็เป็นไปไม่ได้แล้วที่จะหยุดกระบวนการที่เกิดขึ้นในตอนนี้และผมก็ไม่ต้องการเช่นนั้นด้วยผมมีโอกาสเดินออกจากเรื่องทั้งหมดนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำผมตัดสินใจทำตามที่สัญชาตยานบอกแทนที่จะทำตามที่โลกบอกเกี่ยวกับเอกสารชุดนี้สัญชาตยาน,นั้นบอกว่าหนังสือเล่มน,นี้ไม่ไร้สาระไม่ใช่การใช้จินตนาการทางจิตวิญญาณที่ผิดหวังท้อแท้หนักเกินไปหรือเป็นแค่การหาความชอบธรรมให้ตนเองของมนุษย์คนหนึ่งเพื่อแก้ต่างการใช้ชีวิตในทางที่ผิดโอ้ ผมคิดเรื่องพวกนี้มาหมดแล้วคิดมาหมดทุกข้อผมจึงให้คนไม่กี่คนลองอ่านเอกสารนี้ขณะที่ยังเป็นฉบับเขียนด้วยมือมันกระทบใจพวกเขาพวกเขาร้องไห้พวกเขาหัวเราะตอนที่ขบกขันและเบิดบานและบอกว่าชีวิตตนเปลี่ยนแปลงไปเพราะพวกเขาตะลึงงานและได้รับตพลังหลายคนบอกว่า เขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนั่นคือตอนที่ผมรู้ว่าหนังสือเล่มน,นี้มีไว้สำหรับทุกคนและต้องถูกจัดพิมพ์เพราะมันจะเป็นของฝันอันเยี่ยมยอดสำหรับทุกคนที่ต้องการคำตอบและผู้ใส่ใจคําถามอย่างแท้จริงสำหรับทุกคนที่สแสวงหาสัจจะอย่างจริงใจด้วยความปรารถนาแห่งวิญญาณและด้วยความคิดที่เปิดกว้างซึ่งก็คือเราทุกคน หนังสือเล่มน,นี้ได้ถามคำถามวงเล็บเปิดซึ่งถ้าไม่ใช่ทั้งหมดก็ส่วนใหญ่วงเล็บปิดที่เราเฝ้าหาคำตอบเกี่ยวกับชีวิตและความรักจุดมุ่งหมายและหน้าที่ของมันผู้คนและความสัมพันธ์ความดีและความชั่วความรู้สึกผิดและบาปการให้อภัยและการไถ่ถอนขนทางสู่พระเจ้าและถนนสู่นรกทุกๆเรื่อง พูดคุยอย่างตรงไปตรงมาเรื่องเซ็กอํอำน,นาจเงินบุตรการแต่งงานการหย่าร้างการงานแห่งชีวิตสุขภาพชีวิตก่อนหน้าและหลังจากนี้ทุกๆเรื่องสำรวจเรื่องสงครามและสันติภาพการรู้และการไม่รู้การให้และการรับความเบิกบานและความโศกเศร้ารูปธรรมและนามธรรมาสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สัจจะและอสัตถ์คุณอาจพูดได้ว่าหนังสือเล่มนี้คือวาจนะล่าสุดของพระเจ้าต่อสิ่งต่างๆแม้บางคนอาจมีปัญหากับคำนี้โดยเฉพาะถ้าเขาคิดว่าพระเจ้าหยุดพูดมามากกว่า2000ปีแล้วหรือถ้ายังสื่อสารอยู่พระเจ้าก็น่าจะสื่อสารกับนักบวชนักบุญพ่อหมอแม่หมอหรือใครก็ตามที่ทำสมาธิมาแล้วส0ปี หรือทำดีมา20ปีหรืออย่างน้อยก็มีความดีสักครึ่งมา10ปีวงเล็บเปิดผมไม่อยู่ในประเภทไหนเลยวงเล็บปิดความจริงคือพระเจ้าพูดกับทุกคนทั้งคนดีและคนเลวนักบุญและคนเสเพและกับเราทุกคนที่อยู่ระหว่างสองขั้วนั้นตัวอย่างเช่นคุณพระเจ้าได้มาหาคุณหลายต่อหลายทางในชีวิต หนังสือเล่มนี้คือหนึ่งในนั้นคุณได้ยินประวัิาสต์โบราณที่ว่าเมื่อสิทธิพร้อมครูจะปรากฏบ่อยแค่ไหนหนังสือเล่มนี้คือครูของเราหลังจากหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นกับผมไม่นานผมรู้ว่ากำลังพูดอยู่กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวโดยตรงและไม่อาจปฏิเสธและรู้ว่าพระเจ้าตอบคำถามผมเท่าที่ผมจะเข้าใจได้นั่นคือ ผมได้รับคำตอบด้วยภาษาและวิธีการที่พระเจ้ารู้ว่าผมจะเข้าใจหลายตอนจึงออกมาในรูปภาษาที่ใช้สนทนากันทั่วไปและมีการอ้างอิงเอกสารที่ผมได้จากแหล่งอื่นเป็นครั้งคราวหรือจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของผมเวลานี้ผมรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตผมนั้นมาจากพระเจ้าและขณะที่ นี้ที่มันถูกรวมเข้าไว้ด้วยกันกลายเป็นคำตอบของทุกคำถามที่เขาที่ผมเคยมีมาอย่างสมบูรณ์ยอดเยี่ยมระหว่างการเขียนผมได้รู้ว่ามันจะถูกจัดทำในรูปหนังสือเป็นหนังสือมุ่งหมายให้เผยแพร่ตีพิมพ์จริงๆแล้วผมได้รับการบอกในตอนท้ายของบทสนทนาวงเล็บเปิดราวเรือนกรุงภาพันธ์คศ1993วงเล็บปิด ว่าจะมีการสร้างหนังสือ3ามเล่มนั่นคือ 1. เล่มแรกเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นหลักเน้นถึงโอกาสและความท้าทายต่างๆของชีวิต 2. เล่ม2เกี่ยวข้องกับโลกในวงกว้างทั้งในแง่ภูมิรัฐศาสตร์และอภิปรัชญา,าบนดาวเคราะห์โลกรวมทั้งความท้าทายต่างๆที่โลกกำลังเผชิญ 3. เล่มส เกี of of first, ่ยวกับส kind of ัจจะสากลว่าด้วยระเบียบสูงสุดรวมถึงโอกาสและความท้าทายของวิญญาณนี่คือหนังสือเล่มที่หนึ่งซึ่งเสร็จเรียบร้อยในเดือนกุมภาพันธ์คศ1993เพื่อความกระจ่างผมควรอธิบายว่าขณะที่ผมเขียนต้นฉบับด้วยลายมือนั้นข้อความที่เหมือนพระเจ้าประกาศลั่นต่อผมผมจะวงกลมหรือขีดเส้นใต้ไว้ ซึ่งภายหลังถูกตีพิมพ์ด้วยอักษรเอ็นหลังจากได้อ่านภูมิปัญญาในหนังสือเล่มนี้ซ้ำๆผมจำเป็นต้องพูดตรงนี้ว่าผมกระอักกรอ่วดใจอย่างลึกซึ้งกับชีวิตของตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยการกระทําผิดพลั้งและผิดพลาดอย่างต่อเนื่องทั้งพฤติกรรมหน้าละอายยิ่งบางประการการเลือกและการตัดสินใจบางอย่างที่ผมรู้ว่า ทำให้บางคนต้องเจ็บปวดและไม่อาจยกโทษแม้เสียใจอย่างสุดซึ้งต่อบาดแผลของพวกเขาแต่ผมก็รู้สึกขอบคุณเกินจะกล่าวสำหรับทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้และยังพบว่าตนต้องเรียนรู้อยู่อีกจากผู้คนในชีวิตผมต้องขออภัยทุกคนสำหรับการเรียนรู้อย่างเชื่องช้านั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรพระเจ้าก็ให้กำลังใจผม ให้ยกโทษแก่ความล้มเหลวของตัวเองและไม่ตกอยู่ในความกลัวหรือรู้สึกผิดแต่ให้พยายามต่อไปในการมีชีวิตตามภาพลักษณ์อันสง่างามยิ่งขึ้นเสมอซึ่งผมรู้ว่านั่นเป็นสิ่งทีพ่พระเจ้ากราชนาสำหรับเราทุกคนนิวโดนัลว n นเซนทันพอยโอเรกอนคริสต์มาสคศ1994